The Principia Podcast ฟังวิทย์ให้คิดตาม
วิดยงวิทยามาแล้วจ้า สวัสดีครับ พบกับรายการวิทยงวิทยาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราพบกับแขกรับเชิญอีกคนหนึ่งซึ่ง import มาจากต่างประเทศเลย คนนี้มาจากประเทศเดนมาร์กซึ่งเป็นทั้งอาจารย์มหาวิทยาลัย เป็นนักวิจัย แล้วก็เป็นคนที่เล่าเรื่องได้สนุกมากๆ คนนี้นะครับก็คือพี่ชินนี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลองเมื่อกี้ผมพูดแค่ชื่อไปว่าพี่ชินนี่
ค่ะ
ลองแนะนำตัวอีกสักหน่อยว่าพี่เป็นใครมาจากไหน import มาจากประเทศอะไร
อ่าโอเคอ่าชินนี่เนี่ยเป็นชื่อเล่นนะคะ ชื่อจริงก็คือพิมพ์ลภัส
อ่า
ลี้กิจเจริญผลนะคะ Made in Thailand แต่ว่าไป
นี่
export ไปเดนมาร์ก
Made in ลาลี
ราชบุรีนะ
อ่า
เรียนปริญญาเอกที่เอ่อมหาลัยที่ประเทศเดนมาร์กชื่อว่า Technical University of Denmark ถ้าไทยมีจุฬา เดนมาร์กก็จะมี Copenhagen University เหมือนจุฬาอยู่กลางเมือง
อ่า
แล้วก็มีบางมด เดนมาร์กก็มีบางมดเป็นเทคโนโลยี University ก็จะอยู่ห่างออกนอกเมืองนิดนึง
ออกมาอยู่ฝั่งธน อ๋อ
ก็จะแบบเป็นมหาลัยทางด้านเทคโนโลยีเป็นหลัก
อืม
ชื่อว่า Technical University of Denmark ชื่อย่อคือ ดี ที ยู ก็ไปเรียนปริญญาเอกที่นั่นจนจบแล้วก็ต่อ postdoc
อืม
ต่อนู่นต่อนี่ ตอนนี้ปัจจุบันก็คือเป็นอาจารย์ ซึ่งตำแหน่งก็คือเป็น
ครับ
Senior Researcher ซึ่งถ้าเทียบในแบบเมืองไทยแล้วมันก็เท่ากับรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ แต่ที่นั่นน่ะพี่ไม่ได้เน้นสอน
อ๋อ
พี่เน้นทำวิจัยเป็นหลักสอนก็มีบ้าง
วิจัย ครับ
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วอยู่ที่นั่นทำวิจัยแบบเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
ก็ไล่มาตั้งแต่ตอนเรียนปริญญาเอกเลย เรียนปริญญาเอกเนี่ยก็ทำวิจัยเกี่ยวกับระบาดวิทยา
อืม ระบาดวิทยา
แต่ว่าใช้ระบาดวิทยาระบาดวิทยาเชิง genomics ก็คือใช้ในเรื่องของ genomics technology ดี เอ็น เอ technology หาคำตอบในเรื่องของการระบาดของเชื้อโรค
อืม
โดยเฉพาะเชื้อโรคที่ดื้อยาปฏิชีวนะ
อืม อืม genomics มันคืออะไรครับ
อ่านั่น genomics ก็คือจีโนมทั้งหมด การศึกษาจีโนมทั้งหมด
อืม
จีโนมก็คือพันธุกรรมทั้งหมดของสิ่งมีชีวิต
อ่า
อ่า เราเรียกกัน genomics
หมายถึงเหมือนดูรหัส ดี เอ็น เอ ทุกรหัสที่อยู่ในสิ่งมีชีวิตอันนี้อ่า
ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย เรียกว่า genomics พูดง่ายก็คือใช้เรื่องของ ดี เอ็น เอ technology อ่ะมาแก้ปัญหาในเรื่องของการระบาดของเชื้อโรค
อ่าครับ อืม
นั่นคือสิ่งที่เรียนตั้งแต่ปริญญาเอก และก็ทุกวันนี้ก็ใช้สิ่งนั้นในการทำงานวิจัยตอบโจทย์ ซึ่งงานวิจัยของพี่เนี่ยจะเน้นไปในเชิงของหาสาเหตุและแก้ปัญหาการระบาดของเชื้อโรค ก็คือ prevent and control พี่ไม่ได้หายารักษาเชื้อโรคนะ
อืม
อันนั้นคนละเรื่อง
อ่า
อันนั้นจะเป็นทางเภสัชทางทางเรื่อง medicine
หมออ่าครับ
อ่ะ พี่ไม่ได้ทำสิ่งนั้นเลย พี่ทำในส่วนของป้องกัน และควบคุมการระบาด
อืม
ของเชื้อโรค
คือถ้ามันระบาดไปแล้วน่ะไม่รู้ทำไงแต่ว่าถ้าก่อนมันจะระบาดเนี่ยต้องเป็นหน้าที่เราแล้ว
ก่อนและช่วงระบาดด้วย
อ่าช่วงระบาดด้วยโอเค
ใช่แต่เมื่อมันติดคนแล้วคนรักษายังไงนั้นน่ะ อันนั้นหน้าที่หมอและโรงพยาบาล
อ่า อ่าเราไม่รู้แล้ว
อ่านั้นจะไม่ใช่หน้าที่เราแล้ว
อ่าโอเค
แล้วพี่ก็จะเน้นเฉพาะเชื้อแบคทีเรีย
อืม
เป็นหลัก พี่ไม่ได้ทำไวรัสอะไรมากมาย
โควิดไม่ได้
โควิดอ่ะพี่ไม่ได้ทำเอง แต่ตอนที่โควิดมันเกิดขึ้นอ่ะ ภาคของเราอ่ะก็ jump in ไปในการทำช่วยในเรื่อืงโควิดด้วย
อ ม
ช่วยในการ detect โควิดด้วยตอนนั้น
อืม
แต่พี่อ่ะ พี่เป็นคนที่ expertise ของพี่มันอยู่ตรงไหน พี่พยายาม strict ให้มันอยู่ตรงนั้นน่ะ พี่จะไม่ค่อยก้าวก่ายไปเรื่องของคนอื่น
อืม
มันไม่ใช่ทางเราและ
ไม่มั่นใจ
มันไม่ใช่เรื่องของความมั่นใจ
ไม่เอา
เท่านั้น
อ่าอ่า
อีกเรื่องนึงก็คือมันมีคนทำอยู่แล้วอะแล้วเขาทำได้ดีอยู่แล้วอะเราจะไปแย่งพื้นที่เขาทำไมอะแล้วควรืให้เครดิตในสิ่งนั้นอะกับเขา
อืม อ ม
เหมือนกับของเราอะเราก็คงไม่อยากจะให้ใครมาแย่งเครดิตของเรา หรือมาร่วมทำกับเราก็ได้ แต่แบบอยู่ดีจะมาแย่งเครดิตจากตรงนี้ไปมันก็ไม่ใช่นึกออกปะอืม
อืม อืมก็เลยทำเรื่องป้องกัน
อืม ป้องกันและควบคุมการระบาดของเชื้อโรคแบคทีเรีย
และควบคุม ของแบคทีเรีย
โดยเฉพาะแบคทีเรียดื้อยาปฏิชีวนะ
อ่า
นั่นคือแบบหลักๆที่เป็น main goal ของภาควิชาของกลุ่มวิจัย
อ่านี่คือเป้าหมายหลักแต่ว่าผมได้ยินมาว่าพี่ชินนี่เนี่ยใช้คอมพิวเตอร์
อืม
ในการช่วยศึกษาเรื่องของการระบาดของเชื้อแบคทีเรียด้วยใช่ไหม
ใช่ อ่ะ คอมพิวเตอร์เนี่ยมันมีส่วนตรงนี้ พอมันเป็น ดี เอ็น เอ แล้วอะ
อ่าครับ
ดี เอ็น เอ เข้าใจ ดี เอ็น เอ ก่อนเปล่า คิดว่าทุกคนคงเข้าใจ
น่าจะเข้าใจนะ
ดีเอ็นเอ ดี เอ็น เอ มันคือสารพันธุกรรมที่มีในทุกๆสิ่งมีชีวิตนึกออกปะ
ครับ
อ่ะ และใน ดี เอ็น เอ เนี่ย ดี เอ็น เอ ให้นึกถึงมันคือ information รูปแบบหนึ่ง
อืมเป็นข้อมูลที่อยู่ในสิ่งมีชีวิต
มันคือรหัสพันธุกรรมอะรหัสมันคือ
อืม
information
อืม
แล้วรหัสมันก็ มันก็เป็นโค้ดของมันที่ที่สามารถ translate ไปนู่นไปนี่ได้
มันบอกได้หมดเลยเนาะทั้งลักษณะหน้าตาลักษณะนิสัยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่พี่อยากให้มอง ดี เอ็น เอ เป็นภาษา พอเปรียบดี
อ่าเป็นภาษา
เอ็น เอ เป็นภาษามันและเป็น
อืม
universal language ด้วยนะ เป็นภาษาที่ทุกสิ่งมีชีวิตพูดภาษานี้เหมือนกัน
อืม
ตัวอักษร เอ ที ซี จี ดี เอ็น เอ เมื่อถอดรหัสไปแล้วมันคือ เอ ที ซี จี repeat ไปเรื่อยๆ แล้วแต่ลำดับต่างๆ ใน ดี เอ็น เอ มันก็เป็นอย่างนี้ใช่ปะแล้วบางครั้งในส่วนของ ดี เอ็น เอ มันก็มีบางช่วงที่มันสามารถที่จะฟังก์ชันได้ เช่นสร้างอินซูลิน
อืม อืม
ทำให้เกิดโรคนู้นโรคนี้ ไอ้ฟังก์ชันตรงนั้นเราเรียกว่าจีนไง จำได้ปะเออ
อ่า ครับ
ในจีนเหล่านั้นพอหลายๆจีนมารวมกันอ่ะ มันก็สามารถสร้างระบบได้ มันเป็นภาษาที่มีคำพูดเป็น
อืม
wording คือจีน แล้ว wording ต่างมารวมกันเป็นประโยค
อ่า อ่า
ประโยคไหนประโยครวมกันเป็น story เรื่องราวสิ่งมีชีวิตอันนึงมันคือ
อื ม
story เรื่องนึงนั่นแหละที่เกิดจาก genetic code และถ้าเราจะเข้าใจ
อืม
story และยีนเรื่องราวเหล่านั้นได้อะเราต้องมีนักนักภาษาศาสตร์
อ่าครับ
เราต้องมีนักแปล พี่ก็เป็นเหมือนนักภาษาศาสตร์กับนักแปล ที่แปลรหัสพันธุกรรม coding เหล่านั้นนะออกเป็นภาษามนุษย์ให้รู้ว่ามันคืออะไร มันทำหน้าที่อะไร
อืม
เช่นพี่ศึกษารหัสพันธุกรรมแบคทีเรียแล้วดูว่ามันมียีนที่มีความรุนแรงอย่างไง มียีนดื้อยาอย่างไง แล้วมันมีภาษาของตัวนี้กับภาษาของอีกตัวนึงอ่ะใกล้เคียงกันมากเลย
อืม
มันต้องมาจากที่เดียวกัน ถ้าตัวนี้ก่อให้เกิด outbreak ในมนุษย์ แล้วมันมาจากเนื้อวัว
อืม
แล้วมันใกล้เคียงกันมากอ่ะมันอาจจะเป็นสาเหตุหรือเป็นซอสของการระบาดสิ่งนั้น
อ
แล้วก็ไปืตัดการมันได้
ม
และพี่ทำทั้งหมดนั้นน่ะ พี่คงไม่สามารถที่จะอ่านแบบนักภาษาศาสตร์อ่านโค้ด ดี เอ็นเอ
อ่านทีละตัวทีละค
มันมีละมันมีเป็นล้านล้านตัวเลยนะคะ อะไรที่มัน repeat จำนวนมากอะเราไม่สามารถทำได้ด้วยตา แต่เราทำได้ด้วยคอมพิวเตอร์
ำนี่
นั่นคือที่มาว่าทำไมพี่ต้องใช้คอมพิวเตอร์มาช่วยพี่ในการประมวลผลอ่านภาษาเข้าใจภาษาใน ดี เอ็น เอ เพราะมันเยอะมากแล้วคอมพิวเตอร์มันสามารถช่วยได้ คอมพิวเตอร์สามารถเปรียบเทียบว่ารหัส ดี เอ็น เอ อันนี้ซึ่งยาวเป็นล้านกับอีกตัวหนึ่งแบคทีเรียใกล้เคียงกันหรือไม่ คอมพิวเตอร์สามารถช่วยได้ว่าตรงไหนของพันธุกรรมแบคทีเรียเป็นยีนดื้อยา เป็นยีนนู่นยีนนั่น คอมพิวเตอร์ทำได้หมด นั่นคือสาเหตุว่าทำไมพี่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ และมันมีชื่อของศาสตร์นี้ด้วยว่าศาสตร์ที่ชื่อว่า bioinformatics ชีวสารสนเทศ คือเอาชีวะ
อ่า
เอาไม่ใช่ เอา ไอ ที Information Technology คอมพิวเตอร์มาตอบโจทย์แก้ปัญหาในชีววิทยา
ครับ
เออ
นอกจากทำคอมพิวเตอร์นะเวลาควบคุมการระบาดของแบคทีเรียเนี่ย
อ่ะ
มันจะมีบางตัวที่อ่านภาษามาแล้วแล้วรู้ว่าเฮ้ยมันเป็นเชื้อดื้อยาเชื้อดื้อยาเนี่ยคือเคยได้ยินมาว่ามันอันตรายมากมันคือภัยรูปแบบใหม่ในวงการชีววิทยาเลย
อืม อ่ะ
อันนี้คือพี่ชินนี่สามารถใช้คอมพิวเตอร์ในการศึกษาเชื้อดื้อยาได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ ศึกษาเพื่อให้รู้ว่ามันดื้อหรือไม่ดื้อ อย่างแรก
อืม
นึกออกไหม มันดื้อระดับไหน มันไม่ใช่หนึ่งศูนย์นะ ดื้อไม่ดื้อ มันมีดื้อแล้วดื้อเลเวลไหนด้วย
อืม
ยาปฏิชีวนะที่เรามีอ่ะ เราไม่ได้มีตัวเดียวนะคะ ตัวแรกที่เราค้นพบก็คือเพนิซิลลินใช่ปะ
ครับ
แล้วมันมีมากมายหลายตัวหลังจากนั้น สาเหตุที่มันมีมากมายหลายตัวก็เพราะว่าพอค้นพบเพนิซิลลินปุ๊บ ก็ดื้อเพนิซิลลินทันที ก็มีแอมพิซิลลิน
<laughs> อ่า
ก็ดื้อแอมพิซิลลิน ก็ค้นพบใหม่ไปเรื่อยๆแบคทีเรียเนี่ยที่เราใช้คอมพิวเตอร์ไปในการหาว่าดื้อไม่ดื้อ
อืม
เราไม่ใช่แค่หาว่าดื้อไม่ดื้อ เราหาว่าดื้อมากแค่ไหนคือดื้อ
อืมแล้ว รู้ด้วยไหมว่า
หมดทุกตัวเลยก็มี
มันดื้อด้วยวิธีไหนอะไรเงี้ย
ได้ เพราะ เพราะยีนดื้อยามันสามารถบ่งบอกได้ว่ามันใช้วิธีใดในการดื้อยาปฏิชีวนะเราอาจจะไม่ได้รู้ทุกอย่างนึกออกไหม
อืม อืม
แต่เราพอรู้ว่าถ้ามันมียีนแบบนี้นะ มันก็คงจะขับไอตัวยาปฏิชีวนะที่เข้าเซลล์มันออกไปถ้ามันมียีนแบบนี้นะ
อืม
มันก็จะสร้างสารอีกอันนึงไปทำลายยาปฏิชีวนะนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
อืมมีหลายวิธีเลย
แบคทีเรียมันมีหลาย mechanism ในการที่จะดื้อยา ที่เรารู้ว่าพี่คิดว่าเรารู้แค่อาจจะไม่ถึงครึ่งหนึ่งก็ได้ในธรรมชาติที่มันใช้ความสามารถของมัน
อืม ก็เลยเอาคอมพิวเตอร์มาทดลองเรื่องนี้แล้วก็ศึกษาเรื่องนี้แต่มันมีคำหนึ่งเรื่องของเชื้อดื้อยาเนี่ยมันมีคำว่า superbug
อ่า
ผมได้ยินมาว่า <coughs> ถ้าเกิดมันดื้อยาแทบทุกชนิดเลยเนี่ยหรือทุกชนิดเลยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเขาเรียกกันว่า superbug ใช่ไหมครับ
ใช่ superbug เนี่ยเป็นสิ่งเป็นคำที่เราไม่ค่อยใช้ในในในพวกเราหรอกแต่มันเป็นคำที่
อ้าวเหรอ เป็น buzzword เหรอ
เป็น buzzword แล้วมันแล้วมันแล้วมันเก๋ตรงที่ว่าไปเขียนข่าว
อ๋อ
โดยเฉพาะอเมริกันชอบใช้
อืม
bug กับมันก็สร้างความ irritate ให้กับเราอยู่แล้วว่านึกออกปะ
อืม
แมลง bug ใช่ไหม
คอมพิวเตอร์ก็มี bug
ใช่ แต่พอมันเป็น superbug แล้วมันแบบ โอ้โห มันจะมันต้องร้ายแรงกว่าเดิมแน่
อ่า
ซึ่งจริงๆแล้ว superbug ของที่เขานิยามมันไม่ได้มีแค่แบคทีเรียมันแบคทีเรียไวรัส parasite ทุกอย่างอะ
อืม
ที่มันดื้อกับยาที่เราใช้ฆ่ามันอะดื้อแทบทุกตัวที่เรามี เราจะเรียกว่า superbug สมมติยาปฏิชีวนะมีประมาณ X ตัว แล้วแบคทีเรียดื้อทุกตัวอันเนี้ยก็
อืม
superbug ความหมายว่าดื้อทุกตัวเนี่ย
อืม
เต้เข้าใจว่ายังไง เต้รู้สึกว่ามันอันตราย คือพี่รู้ว่ามันอันตราย แต่พี่ perception ของคนทั่วไปบอกว่าดื้อทุกตัวเนี่ยรู้สึกยังไง
ก็แปลว่าเราไม่ปลอดภัยไม่ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาป้องกันเราหลังจากที่เราติดเชื้อไปแล้วหรือมีเพื่อนคนข้างเคียงติดเชื้อไป
ก่อนที่มียาปฏิชีวนะเนี่ย ก่อนที่อเล็กซานเดอร์เฟลมิงจะค้นพบยาปฏิชีวนะเนี่ย
อ่าครับ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยศตวรรษที่สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบห้า เราติดเชื้ออะไรเราก็ตายกันหมดเลยอะเราไม่มียาฆ่าเชื้อ เราติดเชื้ออะไรเราก็ตาย เราเป็นแผลอะไรแล้วแผลนั้นติดเชื้อ มันก็ลาม แล้วก็ฆ่ามันไม่ได้ ถ้าเกิด immune เราสู้ไม่ได้เราก็ตาย
อืม
เพราะฉะนั้นการบอกว่า superbug หรือเชื้อมันดื้อยาทุกอย่างอะมันคือทำให้เราอะมีโอกาสกลับไปสู่ยุคกลาง เราติดอะไรมาเราก็ตาย
อืม
มีโอกาสตายสูง หรือเราอาจจะไม่ตายก็ได้ แต่เราต้องทนทรมานกับเชื้อนั้นน่ะนานขึ้น
อืม
นึกออกปะ
ครับ
เออ
เหมือนเรามี time machine ย้อนเวลากลับไปในช่วงเวลาอันโหดร้าย
แต่เราไม่ควรจะย้อนกลับในสิ่งที่มันไม่ดีอย่างนี้ไง
<laughs> ซึ่งการศึกษาของพี่ชินนี่เนี่ยไม่สามารถหายาได้แล้วว่าจะไปต่อต้านกับไอ้พวก superbug ยังไงเนาะ
สิ่งที่พี่บอกพี่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันในการพัฒนายา
อืม ครับ
อันนั้นก็เขาก็จะมีศาสตร์ของเขาทางด้านเภสัชทางด้าน pharmacy ทางด้านนักวิจัยที่พยายามคิดค้นวิธีในการสู้กับแบคทีเรีย ยาตัวใหม่ หรือวิธีอื่นๆ
อืม
ยาตัวใหม่นี่นะ อันดับแรกนะ พี่ก็ภาวนาให้มันมีใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ
แต่พี่ก็จะบอกว่านั่นไม่ใช่ absolute solution เพราะอะไรก็ตั้ง
มีใหม่เดี๋ยวก็ดื้ออีก
ก็ตั้งแต่เพนิซิลลินแล้วอะมีเพนิซิลลินก็ดื้อ มีแอมพิซิลลิน generation ต่อมากับเพนิซิลลินก็ดื้อ
อืม
คือ you มียาใหม่อะมันก็จะดื้อต่อไปเรื่อยๆ you ก็ต้อง keep
ต้องหาวิธีใหม่ไปเรื่อยๆอีก
สร้าง แล้วแล้วบริษัทที่ทำยา เราเป็น ซี อี โอ บริษัททำยา มันจะคุ้มไหมอะที่เราสร้างยาขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วก็รู้ว่ายาเนี้ยจะใช้ไม่ได้
อืมก็อาจจะไม่คุ้ม
ใช่ไหมล่ะ แล้วก็จะทำทำไมนึกออกปะมันก็เลยมีนักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆพยายามหาวิธีอื่น
อืม
เช่นใช้ phage เข้าใจคำว่า phage ไหม phage คือ
ไวรัสของเชื้อแบคทีเรีย
ใช่ก็ก็ใช้ก็แบคทีเรียมันก็มีศัตรูของมันคือ phage เขาก็ใช้
อืม
phage ในการจะพยายามรักษา
อ๋อ
เชื้อโรคดื้อยาเงี้ยแต่มันก็ complex กว่าการกินยาปฏิชีวนะเข้าไป มันก็จะยากขึ้นไปอีกซึ่งมันก็ยังพยายามที่จะทดลองอยู่แต่พี่ยังไม่เห็นว่ามันจะแบบ scale up ให้มันใช้ง่ายเหมือนยาปฏิชีวนะได้ยังไง
อืมในฐานะที่พี่ชินนี่เนี่ยศึกษาเฉพาะเรื่องการป้องกันและการควบคุมการระบาดผมอยากรู้ว่าเชื้อดื้อยาเนี่ยมันจะพบได้ที่ไหนบ้างเราจะได้ป้องกัน
อ่า อ่า ป้องกันกับควบคุมเนี่ย
ครับ
มันจะนำไปสู่อีกอันหนึ่งให้เห็นภาพว่าเราทำอะไรก็คือเรื่องของการเฝ้าระวังหรือ surveillance
อืม ครับ
เออเฝ้าระวังเนี่ยก็คือติดตามตรวจสอบว่าณปัจจุบันน่ะเรามีเชื้อดื้อยาอะไรบ้างเท่าไหร่มาจากไหน
อืม
ถ้าเรารู้สิ่งนี้เราจะ
อืม
มี action
อ่า
ในการที่จะทำอะไรเพื่อลดปัญหาเหล่านั้น แต่ถ้าเราไม่รู้สาเหตุเลยอ่ะเราจะไปหาวิธีแก้ยังไง
อืม
เหมือนกันเราไม่เคยส่องกระจกดูตัวเองว่าตัวเองเป็นรูปร่างเป็นยังไงตอนนี้ว่าแบบสภาพเป็นยังไงไม่เคยดูหน้าตัวเองดูแบบอะไรเลยจะรู้ไหมว่าเราควรจะต้องปรับปรุงตัวเองยังไงดู
อืม เออดูแลตัวเองยังไงดีนะ
แล้วเอออะไรอย่างเงี้ยนึกออกมาเพราะฉะนั้นอ่ะการที่ทำเฝ้าระวังเป็นการ
อืม
check up ว่าปัจจุบันเนี้ยเรามีเชื้อก่อโรคดื้อยามากน้อยแค่ไหนยังไง
อืม
ซึ่งวิธีที่เรา check up หรือหรือเฝ้าระวังเนี่ยมันก็จะมีสามส่วนสามขาด้วยกัน สิ่งที่เราเห็นว่าเราติดเชื้อมันก็ต้องมาจากที่ใดที่หนึ่งมันก็จะมาจากคนด้วยกันก็ได้มันอาจจะมาจากโรงพยาบาลก็ได้แต่เหนืออื่นใดเราไม่ได้อยู่แค่โรงพยาบาล
อืม อืม
เรากินอาหาร
อ่าครับ
อาหารเราก็มาจากสัตว์มาจากผัก
อืม
เพราะฉะนั้นการทำเฝ้าระวังนอกจากดูคนที่ติดเชื้อแล้วเราต้องไปเฝ้าระวังที่ปศุสัตว์ด้วย
อืม
แล้วก็เกษตรกรรมก็คือมี clinical มี agricultural ก็คือเกษตรกรรมด้วย
ครับ
และสิ่งแวดล้อมด้วย
อืม
เพราะเมื่อเราใช้ยาปฏิชีวนะในปศุสัตว์มันจะไหลไปที่สิ่งแวดล้อม
อืม
แล้วมันก็จะวนกลับมานึกออกมาทั้งหมดเนี้ยเวลาทำเฝ้าระวังเราต้องทำสามขาเนี้ยมนุษย์สัตว์และสิ่งแวดล้อมเราเรียกว่า one health
อืม
คือภาษาไทยพี่ไม่รู้ว่าอะไรนะถ้าเขาเป็นคำแปลนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ก็คือ one health ก็ดู health ทั้งหมดเราไม่สามารถมีสุขภาพ health ของมนุษย์ที่ดีถ้าสัตว์และอาหารที่เรากินและสิ่งแวดล้อมไม่ดีเราไม่มีวันที่จะมีสุขภาพดีได้เพราะฉะนั้นการเฝ้าระวังเนี้ยจะต้องดูว่ามีเชื้อดื้อยามากน้อยแค่ไหนดื้อยาอะไรมาจากที่ไหนต้องดูทั้งในมนุษย์ clinical ในสัตว์ในอาหารและสิ่งแวดล้อมครอบคลุมทั้งหมดอืม
อืม แล้วตอนนี้คิดว่าในไทยเขามีครอบคลุมทั้งสามด้านหรือยังครับ
เท่าที่พี่ดูนะ <laughs> โดยส่วนใหญ่อ่ะเขาจะเน้นไปที่มนุษย์ ก็คือที่เห็นเห็นว่าติดเชื้อ
อืม อ่าเพราะมันเห็นชัดที่สุด
เออ ใช่ อันเนี้ยเรายังพอรู้ว่าเป็นเชื้ออะไรมากน้อยแค่ไหน อันนี้ยังพอรู้
อืม ครับ
แต่ในสัตว์อาหารและสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันน้อยมากอ่ะ มันมีไหมมันก็มีอ่ะ
อืม
แต่มันแบบน้อยกว่าในมนุษย์เยอะมาก อืม พูดได้เลย
อืม
อ่ะ อันนี้คือตัวอย่างหนึ่งของที่เดนมาร์ก
อืมถ้าเกิด ใครดูใน YouTube ก็จะเห็นมียกหนังสือมาเล่มหนึ่ง
ใช่ เขาเรียกว่าโปรแกรม DanMap อันนี้เป็นโปรแกรมเฝ้าระวังเรื่องยาปฏิชีวนะ ที่เก่าแก่และยาวนานต่อเนื่องถึงปัจจุบันมากที่สุดในโลกใบนี้แล้วล่ะ ก็คือเดนมาร์กเนี่ยตั้งโปรแกรม DanMap อ่ะเพื่อทำการเฝ้าระวังเชื้อดื้อยาจาก
อืม
สาม ระบบที่พี่พูดมาเนี่ย
อ่า
มนุษย์ สัตว์ อาหาร และก็สิ่งแวดล้อม แล้วเขาก็ report ทุกปี report แบบเนี้ยว่าเรามีเชื้อดื้อยาอะไร ในมนุษย์ในสัตว์ในสิ่งแวดล้อมอะไรมากน้อยแค่ไหน มาจากอาหาร import export เขารู้หมดเลยนะในหนึ่งปีอ่ะเขาจะมามา
อืม
report แบบเนี้ยซึ่งการทำแบบเนี้ยตั้งแต่ในอดีตตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อย ต้นๆ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบต้นๆน่ะมันทำให้เดนมาร์กอ่ะงานวิจัยจากนักวิจัยที่ทำการเฝ้าระวังและแล้ว
โอ้โหนาน
report ออกมาว่า เรามีความดื้อยารุนแรงมากน้อยแค่ไหนอ่ะทำให้รัฐบาลเดนมาร์กอ่ะสั่งว่าหยุดการใช้ยาปฏิชีวนะในปศุสัตว์ในเมืองนอกอะที่เวลาซื้อยาแรงๆเขาต้องมี
ครับ
prescription ใช่ปะ
อ่า ต้องมีใบสั่งยาจากหมอ
จากหมอ ถูกต้องอันนี้ก็เหมือนกันอยู่ๆจะไปซื้อแล้วมาใช้ในปศุสัตว์ไม่ได้แล้วก็คือแบบแบนคือต้องใช้แบบยากอะที่จะใช้จริงๆอะคือแบบแทบจะแบนไปเลยอะเพราะฉะนั้นการที่เขาไม่ใช้ยาปฏิชีวนะในในปศุสัตว์นั่นหมายความว่าอะไรเขาต้องนำปศุสัตว์ของเขาอะให้มัน
อืม อืม
clean คือถ้าเขาต้องทำให้โรงเลี้ยงสัตว์ต่างๆอะมัน
อืม
clean เหมือน
อืม
เหมือนเหมือนถ้ามนุษย์น่ะเราอยากอยู่สุขภาพดีอะเราก็ต้องอยู่ในที่ที่
เราต้อง
clean นึกออกไหม
ล้างมือเจลแอลกอฮอล์บ้างอ่ะอยู่ในที่ที่สุขอนามัยดี
สภาพที่เราอยู่ด้วย ใช่เช่นเดียวกันสัตว์ที่เขาเลี้ยงในปศุสัตว์ต่างๆเขาต้องทำโรงต่างๆให้มันค่อนข้างที่จะคือมันไม่ได้เหมือนเหมือนแบบดีเหมือนมนุษย์อยู่
อ่า อ่าไม่ได้สะอาดแบบบ้านคนขนาดนั้น
แต่มันก็ต้องสะอาดเพียงพอที่จะทำให้ไม่ให้ไม่ให้เชื้อมันแบบติดนู่นติดนี่วนกันไปอยู่ในนั้นน่ะพอเชื้อมันไม่ติดหมูไม่ติดเชื้อยาปฏิชีวนะมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้ไงการที่เขาบอกว่าห้ามใช้เนี่ยเขาก็ต้องไปปฏิรูปฟาร์มของเขาด้วยไม่ใช่แบบห้ามใช้โดยฟาร์มก็เน่าหมูก็ติดเชื้อ
อืม <chuckles>
มันก็ต้องใช้นึกออกปะ
อ่าเขาก็ต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอดอืม
ใช่เพราะฉะนั้นการแบนของเขามันก็เป็นการ force ให้เกษตรกรทำเกษตรกรรมปศุสัตว์แบบยั่งยืน
อืม
ที่เราต้องทำฟาร์มทุกอย่างให้มันสะอาดเพื่อที่เราจะไม่ใช้สารเคมีหรือยาปฏิชีวนะแล้วรู้ไหมว่า productivity ของเดนมาร์กทำหมูเยอะ
อืม
หลังจากแบนการใช้ยาปฏิชีวนะ productivity ไม่ได้น้อยลงนะกลับดีขึ้นด้วยซ้ำอ่ะนึกออกปะ
อืม อ่าก็เพราะว่ามันสามารถทำได้
ใช่มันสามารถทำได้อันนั้นแหละคือตัวอย่างที่แบบพี่ชี้ให้เห็นภาพว่าถ้าทำครบวงจรเหล่านั้นน่ะการที่เราเห็นมนุษย์ติดเชื้ออะไรก็ตามอ่ะนั่นคือ end สุดจุดสุดท้ายที่เราเห็น
เออ อืม อืม ครับ
มันมีก่อเกิดกำเนิด
เออกว่ากว่าจะถึงมนุษย์เนี่ยอืม
ก่อนมานั้นอีกใช่เพราะฉะนั้นน่ะการเราเห็นตรงเนี้ยว่ามันเยอะอะแสดงว่าต้นเหตุมันก็ต้องเยอะมากๆนึกออกปะเออเดนมาร์กมันไปแบบ
อ่ะ <chuckles> อืม
ครอบคลุมทั้งหมด มันเลยจัดการได้หมด ถ้าเรามาโฟกัสที่มนุษย์อ่ะเช่นประเทศไทยอ่ะ
ครับ
ประเทศไทยก็รู้ว่าการใช้ยาปฏิชีวนะ ก็เชื้อก็ดื้อยาใช่ปะ
อืม
ประเทศไทยไม่ใช่ว่าไม่มีการลดใช้ยาปฏิชีวนะนะในมนุษย์อ่ะ มีนะ
ครับ
แล้วทุกวันนี้ความเข้าใจของคนไทยเกี่ยวกับการใช้ยายาฆ่าเชื้อพร่ำเพรื่อ มันก็มีเพิ่มสูงขึ้นแม้มันจะไม่เยอะก็ตาม แต่ถามว่าการลดใช้ยาปฏิชีวนะในคนในประเทศไทยอ่ะ เมื่อลดแล้วอ่ะ คนติดเชื้อดื้อยายังน้อยลงหรือเปล่า ไม่ได้น้อยนะคะ
อืม แล้วมีสาเหตุอื่นๆ
ถูกต้อง
อืม
อืม
อ่ะงั้นพูดมาอย่างเงี้ยน่าสนใจมากการศึกษาของพี่ชินนี่เนี่ย
ค่ะ
สมมุตินะน้องๆที่เขาดูรายการเนี้ยแล้วเขาแบบว่าโตขึ้น <coughs> อยากศึกษาเรื่องเชื้อดื้อยาเหมือนกันครับหรือว่าการระบาดของเชื้อแบคทีเรียเหมือนกันครับแนะนำน้องๆยังไงดีครับ
เราก็ต้องไปเรียนทั้งพวก microbiology ไหม
อ่า
เอ่อเพราะ microbiology ก็คือจุลชีววิทยาจะศึกษาพวกจุลชีพขนาดเล็ก
ครับ
จุลชีพไม่ได้มีเฉพาะเชื้อโรคนะคะอย่าลืมนะ จุลชีพมีที่เป็นประโยชน์ด้วย
อืม
ที่เขามาทำ
อืม
probiotics
ในโยเกิร์ต
ที่เขามาทำโยเกิร์ต
อ่า
นม อาหารหมักต่างๆ นั้นต้องเป็นเชื้อโรคที่มีประโยชน์นึกออกปะรวมถึงในร่างกายแล้วก็มีเชื้อโรคที่มีประโยชน์ต่อเราที่ศึกษาเช่นเดียวกัน
เรียกว่าเป็นเชื้อแต่ไม่เป็นเชื้อโรคไหม
ก็เป็นเชื้อที่มีประโยชน์อะค่ะ เชื้อที่ไม่ได้ก่อโรค
อืม อ่าเชื้อไม่ก่อโรค
เราเรียกว่าเชื้อโรคอะอันนี้เป็นเชื้อที่ไม่ได้ก่อโรค เป็นเชื้อที่มีประโยชน์
อ่าครับ
นั่นนั่นคือการศึกษาในจุลชีววิทยา มันก็มีการศึกษาทั้งเป็นเชื้อโรคกับเชื้อที่ไม่ได้ก่อโรคด้วยอ่ะตรงนั้นก็เป็นแหล่งเป็นโอกาสหนึ่งที่จะเข้าไปศึกษาแล้วไปจับพวกเชื้อต่างๆได้อีกการหนึ่งก็คือมาจากสายคอมก็ได้
อืม
อย่างเช่นที่พี่ทำเนี่ย
อ่าครับ
พี่มาจากสายชีวะก็จริงอะแต่มันก็มีคนที่แบบมาจากสายคอมเลย ก็คือแบบศึกษา com sci แล้วก็มีพื้นฐานคอมพิวเตอร์ที่ strong อะ
อืม
แล้วเข้ามาแตะโจทย์วิจัยทางด้านชีววิทยา หรืออาจจะเป็น
อืม
com sci มาก่อนแล้วไปเรียนหลักสูตรที่ชื่อว่า Bioinformatics หรือชีวสารสนเทศแบบนี้
อ่า
อันนั้นเราก็สามารถใช้ความรู้ computer science ของเราอะไปจับโจทย์ชีววิทยา อาจจะไม่ใช่แค่โจทย์ของเชื้อดื้อยามันอาจจะเป็นโจทย์ของการผลิตยาก็ได้เพราะว่า
อืม อืม
computer modeling เกี่ยวกับ ทรี ดี structure ของโปรตีนที่ใช้ยาหรือการจับของยา
อืม ครับ
มันก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์ เอ ไอ ก็ได้ เอ ไอ นี่คือใช้เยอะมากขึ้นเยอะมากในเรื่องของการ predict ยา การ predict domain ต่างๆ
อืม
อะไรแบบนี้ หรือการ predict ว่าเชื้อดื้อยาหรือไม่อะนอกจากหาโดยจากยีนแล้วเนี่ย ยังสามารถใช้ เอ ไอ ในการหา เพราะว่าการดื้อยาของแบคทีเรียที่เรารู้ว่ามันมียีนดื้อยามันน้อยมากนะ
อืม
กับ mechanism ทั้งหมดที่มันมีนึกออกปะ
ครับ
มันยังมีสิ่งที่เราไม่รู้ ซึ่งสิ่งนี้เราใช้ เอ ไอ ไปจับเพื่อ predict ได้
อืม
อืม อะไรแบบนี้ค่ะ
น่าสนใจมากเพราะว่าบางทีเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันเป็นโจทย์ทางชีววิทยาต้องเรียนชีววิทยาเพื่อมาตอบโจทย์จริงๆเรียนคอมมาแต่ว่าใช้ สิ่งที่เรามีเนี่ยอย่างเช่นความรู้ด้านคอมเนี่ยมาตอบโจทย์อาสาขาอื่นๆได้เป็นการบูรณาการหลายๆอย่างเข้าด้วยกัน
ใช่
แล้วงี้น้องจำเป็นต้องมาเรียนที่ ดี ที ยู ไหมครับ
โอ้ยเดี๋ยวนี้ที่ไทยเนี่ยมีหลักสูตรชีวสารสนเทศอะเยอะมากนะ
โอ้หลายที่เลยใช่ไหม
หลายๆมอเลยมีมีตั้งแต่ระดับปริญญาตรีด้วยซ้ำอันเนี้ยถ้าเทียบตอนที่พี่เรียนอะมันพี่เป็นหลักสูตรแรกของประเทศไทยด้วยซ้ำชีวสารสนเทศ
อืม มีรุ่นบุกเบิก
ที่เอ่อบางมดพระจอมเกล้าธนบุรีเนาะ
อ่าครับ
ตอนเนี้ยมีกันแบบหลากหลายทั่วไปมากขึ้นแล้วค่ะ
อืม
อืม
โอเคครับก็ถ้าเกิดใครสนใจเรื่องนี้ก็ไปศึกษากันต่อได้หรือว่าไปติดตามพี่ชินนี่ในช่องทางต่างๆมีอะไรอยากให้ทางบ้านเขาติดตามไหมครับ
ค่ะ ก็มีช่องทาง ไอ จี ก็ได้
อ่า
อ่าชินนี่ underscore พิมพ์ลภัสก็ไป
อ่า
ได้ค่ะ
อันนี้ต้องสะกดให้ถูกเนาะ
สะกดให้ถูกนะ
ไปออกรายการอื่นแล้วสะกดไม่ถูก
สะกดไม่ถูกแต่ตามมาเจอนะคะ ชาวช่องในรายการนั้น
รายการเอาโอเคครับสำหรับตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับก็ไว้พบกันใหม่ในวิทยงวิทยาตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดูคลิปนี้จบแล้วถ้าอยากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ